ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่เคยสู้รบกับใคร
Приняли решение обострить ситуацию и ясно.
แต่สามารถทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญได้ทั่วโลกต้องยอมรับว่ามีเพียงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้อยคำดังกล่าวมีออกมาหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สร้างความเสียใจแก่เขาและภริยาเป็นอย่างยิ่ง โดยทั้งสองเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานวโรกาสให้เข้าเฝ้าและได้รับพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำเมื่อครั้งเดินทางมาเยือนประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถือเป็นถ้อยคำที่แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างสองประเทศซึ่งมีประวัติศาสตร์ระบุไว้ว่าได้เปิดสัมพันธ์ทางการทูตกันมาอย่างยาวนานโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับจักรพรรดินิโคลัสที่สองแห่งรัสเซียทรงพบกันที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อ หนึ่งร้อยห้า ปีก่อนค่ะ